คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนไม่มีใครคิดทิ้งทอดชาวนาแต่ชาวนาก็ต้องหาทางขยับปรับเปลี่ยนตามภาวะการให้มากกว่านี้อีกหน่อยนะ <laughs> จะบอกให้
มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน
เข้ามาที่ภาคเหนือตอนล่างหรือภาคกลางตอนบนคือเมืองสองแควพิษณุโลกในเขตของอำเภอพรหมพิรามอันเป็นดินแดนดงข้าวที่ชาวนาทำกันสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกภาครัฐฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงมิได้ทิ้งทอดและหาทางช่วยอย่างเต็มที่ข้าวเปลือกมันถูกเพราะ ข้าวสารข้าวสุกมันแพงเพราะเนาะเอาเนื้อๆเลยท่าน
ครับ
เชิญฮะ
ปัจจุบันนั้นโรงสีแย่งกันซื้อข้าวท่าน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 คำรณ
แย่งกันซื้อข้าว
นะครับแย่งกันซื้อข้าว
ขนาดแย่งกันข้าวยังถูกขนาดนี้แล้วถ้าไม่แย่งจะขนาดไหนนี่
ครับ <laughs> ครับอย่างนี้นะครับที่แย่งกันซื้อข้าวเนี่ยเพราะทุกคนมีลูกน้องมีโรงสีมันก็ต้องเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงโรงสีแต่ถ้าเราไม่มีโควต้าส่งออก กระทบถึงพี่น้องที่ทำชนะของผมไหมกระทบครับจากนั้นรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีจะเป็นมาเป็นรัฐมนตรีของของของพาณิชย์เนี่ยต้องเก่งหาตลาดเก่งๆแล้วมันก็จะเป็นลูกโซ่กลับมาที่โรงสีมาถึงพี่น้องชาวนาครับพื้นที่ของพรหมพิรามนะครับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่นาแปลงใหญ่นะครับผมถือว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ
เท่าไหร่กี่ไร่ครับ
ครับ ห้าพันห้าร้อย ไร่ครับ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละถ้าทุกคนหันมาทำนาแปลงรวมกันได้เนี่ย ราคาข้าวมันจะสูงขึ้นเมงนิดนึง เท่าไหร่ท่านพูดสิครับ
ครับตอนนี้ ในส่วนของพรหมพิราม พื้นที่การเกษตรทั้งหมดประมาณ ห้าแสนไร่นะครับในส่วนของที่ทำนา นะครับประมาณ สามแสนกว่าไร่เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับ ทางโรงสีนะครับว่าเกษตรกร ที่อยู่ในกลุ่มของแปลงใหญ่ถ้าผลผลิตออกมาที่ได้คุณภาพนะครับจะราคาสูงกว่าท้องตลาดเกวียนละสองร้อยบาท
มันจะพอกินไหมท่านอีกสองร้อยเนี่ย แต่ว่าก็ยังดีนะ
ครับ
นี่ก็คือพยายามสร้างอะไรมาตรการขึ้นมาเพื่อช่วยพยุงนะครับคือสร้างจุดสนใจ ขึ้นมาให้กับเกษตรกร ซึ่งมันถ้าพูดถึงแปลงรวมเนี่ยมันดีเมืองนอกเขาทำแล้วไต้หวันทำแล้วมันดีแล้วก็ลดต้นทุนได้แต่ว่ากับนิสัยคนไทยเนี่ยมันขัดความรู้สึก เพราะว่า คนไทยแล้วเนี่ยเวลาทำอะไรทำเอกเทศ กีฬาเล่นรวมก็ไม่ได้ถ้าเล่นเดี่ยวจะเก่ง เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งดีแต่ค่อยๆทำนะท่านนะ
ครับ
ฝ่ายปกครองเรื่องของข้าวเปลือกที่มันตกต่ำนะท่านเนาะ
ครับ
กับข้าวสารข้าวสุกซึ่งมันสูงเหมือนเหมือนคนอยู่ปากเหวก็หุบเหวเนี่ยในความคิดของท่านในอำเภอเนี่ยว่า เราจะช่วยกันพยุงให้มันมีราคาสูงได้สักนิดไหมครับ
เมื่อวานมานั่งคิดดูอยู่ว่าไร่หนึ่งกำไรเพียง สองพัน กว่าบาทหักลบกลบหนี้แล้วนะครับก็อยากจะให้ราคาข้าวให้มันสูงขึ้นมานะครับ
จำกัดพื้นที่หรือระบบแปลงรวม อะไรพวกนี้คือลดพื้นที่การปลูกข้าวลงแต่ไปส่งเสริมอย่างอื่นเนี่ยทางทางอำเภอก็คิดเนาะใช่ไหมฮะ
ครับมีฮะทางท่านเกษตรอำเภอมีแนวทางซึ่งทางรัฐบาลทางกระทรวงเกษตรหนึ่งก็คือนาแปลงใหญ่เป็นแปลงรวมกันนะครับสองคือการปลูกปลูกพืชหลากหลายซึ่งไม่ใช่เป็นการปลูกพืช ปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับอาจจะมีข้าวโพดหรืออะไรอย่างอื่น
ครับฝ่ายความมั่นคง
เราประสานงานทำงานบูรณาการกับกองพันทหารปืนใหญ่ ที่หนึ่งศูนย์สี่ครับ
ท่านคนถือไม้สวยไหมครับผู้พันครับ
<laughs> ครับ งานของทหารนะครับไม่ใช่ในเรื่องของเพียงแค่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นั่นคือสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ที่มัน ผิดกฎกติกาเราก็จะเข้าไป ช่วยกันขับเคลื่อนทั้งฝ่ายปกครองทางตำรวจส่วนงานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ณปัจจุบันนะครับช่วยชาวนา น้ำท่วมแต่ก็ต้องไปเกี่ยว
ตัวของชาวนาเอง
ปรับเปลี่ยน อาชีพหรือลดพื้นที่การทำนาเนี่ย ตั้งแต่รวมกันเป็นโครงการนาแปลงใหญ่มาเราก็ได้รับความรู้มา สี่ห้า เดือนเต็มๆนะคะ ชาวนาได้รู้จักในการที่จะลดต้นทุนเพื่อให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นชาวนารู้ที่จะต้องปรับเปลี่ยนอาชีพเพื่อเพื่อหารายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่อาศัยนาอย่างเดียว
โรงสีก็รู้ว่าถ้าขาดชาวนาเขาอยู่ไม่ได้ ดังนั้นนี่คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าณวันนี้เราซื้อสูงสุดเท่าไหร่ถ้าข้าวมันแห้งข้าวดีแก่จัด สูงสุด
ตอนนี้หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดข้าวมันมีปัญหาปลอมปนเยอะข้าวเปียกข้าวอ่อนเราก็ตัดลงมา หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย ประมาณนี้
อ่าครับ ประมาณนี้
อ๋อ ไอ้ที่จะไปกดเหลือ สามพัน สี่พัน ไม่ใช่
ไม่ครับ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แต่ที่ต้องปรับให้มากกว่านี้ก็คือชาวนาเราก็ต้องช่วยเข็นชาวนากันอย่างเต็มที่นะครับให้แก้ไขอะไรก็ไม่ยอมทำเอาเข็นไปครับเข็นเข็น <laughs> ให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนให้ปรับก็ไม่ปรับ ให้ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ทำ เดี๋ยวจะเข็นไปถึงนู่นนะ คลองผดุงกรุงเกษม <laughs> เขียนไปเขียนไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีภาครัฐต้องรู้ต้องอมต้องชูคนจนหากภาคเกษตรทุกคนเปี่ยมสุขล้นชาติจะสบาย อาหารมีกิน มีเหลือก็พอเพียงขายปากท้องอิ่มเต็มถึงกายตลาดหนอนายต้องช่วยเขาที สรุปว่านายังต้องทำข้าวยังต้องปลูกไว้กินไว้ขายแต่จะจูนปรับไปหาความสมดุลตรงนี้ได้ยังไงเป็นที่ต้องแก้กันให้ตรงจุดเด้อ <laughs> สิบอกให้มาเถอะหน้าแม่มาพี่จะพาไปพรหมพิรามเอ้า เอ้าเฮล พิษณุโลกเมืองงามอยู่ภาคเหนือตอนล่างเราเอ้าเฮลเอ้าเฮล
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรข้าวเป็นเหตุให้เลิกปลูกไม่ได้แต่จะหาจุดบรรจบอย่างไรให้พอดีพอดีที่พิษณุโลก อันอัน
ช่วยซื้อข้าวถึงมือชาวนาโทรมาเบอร์นี้
ชัยนาท
เบอร์นี้
สิงห์บุรี
เบอร์นี้
กำแพงเพชร
สามเบอร์นี้
พิษณุโลก
เบอร์นี้
มหาสารคาม
และเบอร์นี้
ชัยภูมิ
นะคะ
ครับ
มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหา แจ่มจันทร์จอมควันเจ้าอยู่ที่